เติมใน Minecraft มันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ถ้าเกิดมันปิดเซิร์ฟหนีไปเนี่ยชิบหายอ่ะ
มันมีแต่คนเกรียนนะ
ใช่ ไอ้พวกเซิร์ฟซุนเถื่อนนี่อันตรายเหมือนกันนะ เมเปิลเถื่อน เมเปิลเถื่อนคุณ เฮ้ย เอ๊ะ
เมเปิลเถื่อนอ่ะ
เมเปิลเถื่อน มันมีเถื่อนนะ แต่กูไม่อยาก เติมไปแล้วล่ะไอ้เหี้ย <laughs> พูดไปตั้งนานกูเติมไปแล้วล่ะไอ้เหี้ย เติมมาเท่าไหร่วะ 800 กว่า
ใช่ครับ
โอ้ รู้สึกเสียดายตังค์
<laughs>
ดีมันไม่ปิด
ใช่ครับเอ้ยตอนนี้ผม warp มาที่ PVP area นะฮะ
มีไฟด้วยเว้ย ถ้ากูกดไปเกิดอะไรขึ้นบัว
เอ้ยตอนนี้ผม warp มาที่ PVP เรียบร้อยแล้ว
โอเคนะ ตอนนี้กูว่าอยู่ที่จุดจุดจุดหนึ่งนะ ซึ่งไม่รู้กูจุดไหน
อ้าว
ชอบ อยู่ชอบครับ อยู่ชอบ
อ๋ออยู่ shop
อยู่ชอบ ชอบ ชอบ ไม่มีใคร creeper เลยเลยวะ
ไหน shop อ่ะ
มันมีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งปิดตัวไปแล้วมั้ง คือกูไปโกงไอ้ protect ยาแมงมุมเขาอะ protect ยาแมงมุม ราคา
อืม
300 ทู <laughs> เอา creeper ระเบิดตื้มได้เลยของฟรีกู
อืมเยอะไปนะฮะ
บอกไปแล้วด้วย ชิบหาย ช่างเถอะ ไม่มีใครรู้หรอก ไปไหนต่อล่ะครับ จำว่าเจมี่คาเลบอยของเรา เมื่อเข้าเซิร์ฟเมื่อไหร่คุณต้องระวัง protect พวกคุณไว้ดีๆ
จะไป Nether ปะล่ะ
Kill Monster
เออ kill monster นี่ไง
ขอไป มาข้างหลังเจอคิว โอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ละ
เชี่ยอะไรเนี่ย
ข้างหลัง
ดงชัดๆ
เจอกัน
นี่มัน
โอ้นี่มันที่เก็บตังค์ชัดๆโอ้โห
ดง ดง ดงอะไร โอ้ย 1.1 เซน
เฮ้ยตีกันเองได้ป่าวะได้ได้
ได้อย่าตี อย่าตี 2 เซน เอ้ย สลามได้เยอะว่ะ 2 เซน
ใช่ครับ
สลามได้ 2 เซนนะ
ผมก็ลืมอัปเกรดในนี่มาชุด
โอ้ 1 เซน 2 เซน โอ้ อย่างนี้ก็เก็บกันยาวเลยครับ คราวนี้ครับ
นะครับตอนนี้เราจะมาเป็นวิดีโอเทปที่ว่าเรามาสาธิตการเก็บตังค์
ครับ สำหรับเซิร์ฟทั่วไปนะ เซิร์ฟประมาณพวกนี้ โอ้ยเชี่ย จะเก็บตังค์โดยการฆ่าซอมบี้นะ สังเกตที่มุมขวามือ ความมือล่างเอ้ย
นะครับ
ซ้ายมือล่างดิ ซ้ายมือล่างผมนะ จะเห็น
อ่า
เป็นตัวเลขขึ้นอยู่นะ แต่ใช้คำไม่สุภาพนี่ช่างมันนะ เราก็ใช้ไม่สุภาพอยู่ดี
นะครับช่างมันนะฮะนี่มันเซิร์ฟเราใช่ไหมครับ
คุย ใช่ ไม่ใช่เซิร์ฟกูนะ 1 จุดเซนครับ เราเก็บเวลา โอ้
โอ้
แผ่นได้ปะวะ ไม่ได้
คืออะไรครับเนี่ย creeper เหรอครับ
creeper นี่แหละ ไอตัวนี้แหละ ตัวดี ตัวตั้นตัวดีให้กูได้
ตัวดี
protect
สเกลติ skeleton
Skeleton กระดูก
ได้ลูกธนูมาหนึ่งอันนะฮะก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกัน
ใช่ <laughs> กูอยากโดนทิ้งมากเลย โยนสักทิ้ง <laughs> โยนทิ้งดีกว่า
เฮ้ย skeleton skeleton ยิงมาแล้วยิงไม่โดนไก่ไก่ไก่
สั้นนะ รู้สึกจะมี
โอ้โหยิงโดนแล้ว
โอ้ ไม่ปิดเว้ย ไม่ปิดเว้ย แสดงลูกธนู ลูกธนู นี่ครับ จะมาสอนวิธีการฆ่า creeper แบบ
ครับ
ถอยหลังตีนะ สำหรับหลายคน สำหรับบุกเลย บุกเลยนี่ รู้เรื่องเลยนะ เนี่ย จะบุกเลยเป็นอย่างนี้ครับ
นะครับ
นี่ครับ บุกเลยจะเป็นอย่างนี้ครับ สำหรับสู้ซอมบี้เยอะๆนะเรามองหน้ามันนะตีไปเรื่อยๆครับเพื่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้โหตายเลย
ตายครับแค่นี้คุณคิวตายแล้วครับ
อ๋อผมยังไม่ชำนาญเหมือนคุณเนี่ย
อ๋อชำนาญและว่องไวนะสำหรับผมนี่โอ้สุดยอดครับจิ๊บจิ๊บครับ อ๋อเงินดูด้านนี้ได้นี่ครับ มีการตาย
ครับ
ตอนนี้เงินผมมี 1,400 เอ้ยไม่ใช่สิ 1,049 นะ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่สามารถซื้อ Protect ได้เหมือนกันนะโอ้ยเฮีย skeleton ด้านหลัง
โอ้ย
สำหรับสถานการณ์อย่างนี้เรามีวิธีอย่างหนึ่งครับคือไปด้านนี้ครับ ตี
รู้สึกว่า
รอ
รู้สึกว่าชุดมันป้องกันน้อยไป
บุ้ม สำหรับสถานการณ์อย่างนี้ให้หลบหลังซอมบี้ไปเรื่อยๆครับหลบหลังซอมบี้ไปเรื่อยๆจึ๊บจึ๊บ
หลังซอมบี้ไปเรื่อย
โอ้ถ้าไม่ดีก็ตีไป
ต้องพูดว่า I am zombie ไหมฮะ
สำหรับ ใช่ครับ ไว้ป้องกัน skeleton โดยเฉพาะนะ
นะครับอุ้ย อุ้ย
นี่ครับ
ตี
สอนให้แล้วนะฮะตอนนี้เราก็บันทัวร์เทิร์ฟกัน
โอ้ยโอ้ตายอีกแล้วโอ้
คิวเรามาทัวร์เซิร์ฟกันดีกว่าวะเดี๋ยวคุณผู้ชมเบื่อ
โอเคครับ
นะสำหรับหลายคนที่ สอน trick ไปแล้วนะสำหรับ Minecraft ในครั้งนี้
ครับ
สวัสดีครับคุณคิว
บางทีอาจ จะใส่อะไร IP ไว้ใน description นะฮะของคุณ TesTGamER
ใช่ครับถ้าเกิดคุณสนใจนะสนใจที่จะเล่นเซิร์ฟนี้เราไม่โปรโมทขายอะไรทั้งสิ้นเรามาเล่นสนุกสนุกสำหรับเรานะ
ใช่ครับ
คงเครดิตไม่รู้กูไม่สนกูแค่ใส่ไว้เล่นนะ เซิร์ฟนี้สนุกจริงๆรับประกันคนโดย TesTGamER นะทดสอบหรือรีวิวนั่นเองนะแต่ผม
ครับ
เห็นคุณคิวแล้วผมอนาถตัวเองว่ะ
ครับผม
กูโดนแค่ดอกเดียวมึงโดนกี่ดอกวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ <laughs>
เฮ้ยเอานี่
ผมบอกแล้วชาวล็อกที่แท้จริงมันจะต้องเป็นอย่างนี้
ธนูปักหัว ธนูปักหัว
คือขนมปังนี่ต้องเสียตังค์หรือเปล่าครับไม่เสีย่
ไม เสียไม่เสีย
โหนึกว่าต้องเสีย
กูอยากได้ กูอยากได้
30 คูณ 30เหรอครับเนี่ยราคา10,000นะเอาไปทำอะไรครับ
สร้างบ้านเล่นนี่ปลูกข้าวปลูกนา
เออพูดถึง สร้างบ้านเลยครับสร้างบ้าน
เอาวางไว้เล่นอะ เอาวางไว้เล่นเสร็จแล้วก็ปล่อยยาวไว้ไม่ให้ใครสร้างต่อ
เออ ก็คือสร้างบ้าน
แบบกินเกรียน จะไปไหนต่อครับคุณคิวครับเดินเล่นไหม
เออเดี๋ยวนะ สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับนอกจากจะอลังการแล้วเรายังมีของสมน้ำหน้าเอ้ยสัมมนาคุณนะ
เลียนแบบ เลียนแบบ
เดี๋ยวนะ ไปที่สร้างบ้านดิครับสร้างบ้านจะโซนสร้างบ้าน
สร้างบ้านครับ
เราพร้อมที่จะสร้างบ้านด้วยกันแล้วนะอยู่กันแบบสองคนใส่ชุดสีม่วง
นี่ <laughs> คุณต้องเกียร์ไว้ก่อนไปไหนครับไปสร้างบ้านครับ
นี่ครับสร้างบ้านครับ
โอ้คิว
วืบ เราจะได้ยินเสียงอะไรวืบเข้ามานะ
วูบเป็นแบบทางยาว
นี่ครับทางนี้ครับ อันนี้คือบ้านของคนอื่นนะ เราสามารถขุดได้หรือเปล่านะ
เขาอยู่ไหนวะ
ไม่ได้นะ เขา protect อยู่เกียร์นะเกียร์เกียร์
เขาฉลาดครับเฮ้ย หรือเปล่า
เขาฉลาดแหละครับ
ไม่มัน protect ตรง warp
protect
ตัวแถว warp นั่นแหละ ปะวะเออ
เออ
protect
อันนี้เป็นลานสเก็ตสำหรับคนที่อยากมาเล่นสเก็ตนะก็
แล้วก็ยิงดักไก่แถวนี้ไอ้เหี้ย
<laughs> เล่นได้นะ ใช่ครับ
เซิร์ฟแม่
แล้วก็ไปที่อื่นบ้างนะฮะเดี๋ยว
งรู้สึกจะมี อะไรวะ PvP off ไม่ได้ <laughs> เป็นเรื่องที่น่าสนุกเหลือเกินเรามาตายณจุดๆนี้ใช่ไหมคุณคิวครับ
ใช่ครับ คือเราสามารถ set home ได้นะที่นี่
ใช่
แต่เรายังไม่เซตละกันนะฮะ
เซตไว้ที่บ้านนี้ที่นี่เนี่ยปะวะ
<laughs> บ้านนี้คนนี้โอ้โหบ้านแบบชาวล็อก ขุดได้ด้วยนั่นเสร็จเลยครับ
โอ้ ขุดเขาทำไมอ่ะ
นะ
ขุดเขาทำไม
จะไปดูในกล่องสักหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะ
ขุดไม่ได้เขาล็อกไว้อยู่
เขาล็อกไม่อยู่นะแม่งล็อกจริงๆผมได้กล่องคราฟเข้ามาแล้วนะโอเคขโมยของ
ห้ามขอ ของแอดมิน
กล่องคราฟเข้ามา
game mode ทุกคน เอ้ยเขาบอกห้ามขอแต่เราขอให้คนอื่นได้ป่าวะ
เราสามารถขอได้นะฮะ
ไม่ใช่มันบอกการขอ game mode ขอตัวเองอ่ะขอตัวเองขอไม่ได้แต่ขอคนอื่นได้ป่าวะ ขอให้คนอื่นเป็น
ก็ไม
game mode อ่ะ
่รู้อะ game mode เนี่ยนะ
มันดีอย่างมันเสกของได้
หลายคนคงจะงงนะครับว่า game mode คืออะไร
โอ้ สวยซะ game mode จะคือพวกงา พระเจ้าว่างั้นเถอะสามารถเสกสองบินได้ทำอะไรได้ฆ่าคนโดยไม่ผิดอะไรยกเว้นมันจะเป็นแอดมิน
ใช่ครับก็คือ game mode เนี่ยมันก็คือโหมดของเกมก็หมายถึงแบบเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นโหมด สร้างสรรค์ได้หรือโหมด Survivor เอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้
ถ้าติดกูจะลองเย้าเลย
หรือระดับยากสุดก็